สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับเรามาต่อกันที่เรื่อง Hillsborough EP ที่ 3 กันเลยนะเดี๋ยวยังไงผมจะพยายามไปให้เร็วหน่อยนะครับผมกลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันเนาะเรื่องราวในคลิปที่แล้วเนี่ยมันจบลงตรงที่แฟนบอลลิเวอร์พูลได้พังประตูรั้วพังรั้วกั้นแล้วก็รวมถึงการปีนรั้วเพื่อหนีตายกันออกมาเพียงแต่ว่าพวกเจ้าหน้าที่บางส่วนเขายังคิดว่ามันคือการก่อกวนคือการบุกรุกลงสู่สนามของแฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่เลยดังนั้นเรื่องราวในคลิปเนี่ยครับมันจะเป็นเหตุการณ์ที่แฟนบอลได้ลงมาสู่สนามและหลังจากที่พวกเขาได้ออกมาจากอัฒจันทร์ทั้งสองคอกได้แต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหรือว่าถ้าใครอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องนะครับหรือรวมถึงการรับฟังประวัติของสโมสรลิเวอร์พูลแบบว่าละเอียดยิบเลยยังไงก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะผมขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่บรรดาเจ้าหน้าที่เขาได้กรูกันมาถึงบริเวณริมรั้วของคอกที่3กับคอกที่4เขาเพิ่งเข้าใจว่านี่มันไม่ใช่การบุกรุกลงสู่สนามของแฟนบอลลิเวอร์พูลแต่มันเป็นการหนีตายแฟนบอลบางคนหน้าถูกอัดเข้ากับรั้วกั้นสนามจนผิวหนังมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินม่วงบางคนตาเหลือกจนเหลือแต่ตาขาวบางคนก็ตาลอยถึงแม้ว่าพวกเขานั้นยังมีชีวิตอยู่แต่สภาพมันก็โรยลามากๆและก็แน่นอนเลยครับว่าในช่วงเวลานั้นน่ะมันได้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นแล้วและอีกหลายๆชีวิตที่กำลังจะตายลงด้วยและเกมการแข่งขันมันก็ถูกเป่าให้หยุดหลังจากที่เริ่มเกมไปได้เพียงแค่6นาทีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาได้บอกว่าภาพที่เห็นตรงหน้ามันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆมันเป็นสถานการณ์ที่วุ่นวายที่สุดในอาชีพของเขาผมได้ปีนรั้วตรงคอกที่2เพื่อไปดึงคนที่มีสภาพที่ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วให้ปีนรั้วข้ามขึ้นมาส่วนเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเขาก็ปีนรั้วตรงคอกที่3เพื่อทำแบบเดียวกันและหลังจากเหตุการณ์จบลงเพื่อนของผมคนนึงเขาก็ลาออกจากอาชีพนี้เลยเพราะเขาบอกว่าภาพที่เขาเห็นมันยังคงติดตาเขาและมันน่ากลัวมากๆเขาได้เล่าให้ผมฟังว่าเขาเห็นเด็กคนนึงที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่านิ้วเขาได้เกี่ยวติดกับรั้วเหล็กเด็กคนนั้นพยายามได้มองไปที่ดวงตาของเพื่อนของผมถึงแม้ว่าเด็กคนนั้นจะไม่สามารถพูดได้แต่สายตามันส่งเสียงคำว่าช่วยด้วยออกมาเพื่อนของผมพยายามทั้งผลักทั้งดึงแต่มันก็ไม่สามารถช่วยได้จนในที่สุดรั้วกั้นมันก็พังลงมาผู้คนนั้นก็ได้ล้มทับกันจนกลายเป็นกำแพงมนุษย์ที่มันสูงถึง 6-7 ชั้นและคนที่แย่ที่สุดในสถานการณ์นี้ก็คือคนที่ถูกทับอยู่ด้านล่างสุดแถมบางคนก็ยังเป็นเด็กที่มีความแข็งแรงสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้บางคนก็ติดอยู่ในซากรั้วเหล็กที่พังลงในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ใครอยู่ใครตายมันคือเรื่องของโชคชะตาเจ้าหน้าที่คนเดิมเขาได้บอกว่าเขาได้เจอผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ใต้ซากคนตายมีสภาพที่อ่อนแรงมากๆผมได้ตบหน้าผู้ชายคนนั้นเพื่อให้เขาได้สติและพยายามจะดึงตัวเขาออกมาจากซากผู้เสียชีวิตที่ได้ทับตัวเขาอยู่และสำหรับรั้วเหล็กในบางจุดที่มันยังไม่ได้พังลงมาเจ้าหน้าที่สนามและรวมถึงแฟนบอลที่ยังพอมีแรงพวกเขาก็ช่วยกันใช้มือดึงให้รั้วเหล็กมันพังลงเพื่อให้คนด้านในนั้นสามารถหนีออกมาได้ง่ายขึ้นและหลังจากนั้นไม่นานหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มาถึงก่อนที่เขาจะพุ่งตรงไปที่ห้องควบคุมและได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ดัคเคิลฟิลด์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่เจ้าหน้าที่ดัคเคิลฟิลด์ที่เห็นภาพจากตรงห้องควบคุมเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงมันคืออะไรแต่เขากลับได้บอกไปว่า มันมีการบุกรุกของแฟนบอลลิเวอร์พูลจนทำให้เกมการแข่งขันมันต้องหยุดลง จนถึงในเวลา 15:15 น.เกรแฮมเคลลี่และเกลนเคอร์ตันสองคนจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษและเกรแฮมแมคเคลเลขานุการของสโมสรเชฟฟิลด์เวนเดย์พวกเขาทั้ง3คนได้วิ่งมาถึงห้องควบคุมและเจ้าหน้าที่ดัคเคิลฟิลด์เขาก็ได้บอกไปว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นพังประตูรั้วลงมาทำให้พวกเขานั้นสามารถบุกลงสนามเพื่อเป็นการก่อกวนเกมการแข่งขันและจากการที่พูดไปโดยที่ตัวเองก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้เกรแฮมเคลลี่เข้าใจว่ามันคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งก็แน่นอนครับว่าเกรแฮมเคลลี่เขาก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ดัคเคิลฟิลด์รู้ความจริงทุกอย่างแล้วเขาก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปพูดกับสื่อในภายหลังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันคือความผิดของแฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งหมดและเมื่อเกมหยุดลงรถพยาบาลเซนต์จอห์นก็ได้ขับเข้ามาในสนามแฟนบอลที่รอดตายและสติไม่หลุดก็ได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่พยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้คน แพทย์ที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลคนหนึ่งที่ผมเคยพูดถึงใน EP 1ที่เขาได้พยายามเข้าสนามแต่ว่าเขาเข้าไม่ได้ก่อนที่จะต้องยอมถอยออกมาคนนั้นนั่นแหละครับเขาบอกว่าในตอนที่เกิดเหตุเขายังคงอยู่นอกสนามอยู่เลยและเขาก็บังเอิญเจอผู้ชายคนหนึ่งที่วิ่งหนีตายออกมานั่งร้องไห้อยู่ตรงด้านนอกประตูหมุนผมได้เห็นเขาวิ่งไปพูดกับตำรวจว่ามีเด็กตายอยู่ข้างในและขอร้องให้ตำรวจนั้นทำอะไรสักอย่างแต่ตำรวจก็ไม่มีการขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียวผมเห็นว่าสถานการณ์มันเริ่มจะไม่ดีแล้วก็เลยได้ตัดสินใจวิ่งเข้าไปที่ด้านในและสิ่งที่ผมเห็นมันก็คือนาทีชีวิตผู้คนบางกลุ่มก็ได้พยายามที่จะปีนรั้วออกไปในสนามผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งก็นอนกองอยู่ตรงพื้นสนามและไม่มีใครดูแลผู้คนเหล่านั้นเลยการตอบสนองมันช้ามากๆและเห็นได้ชัดว่านี่มันคือเหตุการณ์ฉุกเฉินในฐานะคนเป็นหมอแล้วนี่มันคือสิ่งที่รับไม่ได้ และภาพนิ่งทุกภาพที่เราเคยเห็นกันเนี่ยไม่ว่าจะในคลิปนี้หรือว่าจะเห็นมาจากที่อื่นก็ตามมันมาจากช่างภาพในสนามทั้งหมดซึ่งก็แน่นอนครับว่าช่างภาพพวกนั้นน่ะพวกเขามาถ่ายเกมการแข่งขันแต่พอเกมการแข่งขันมันหยุดลงเขาก็เลยหันไปถ่ายภาพโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในสนามแทน แฟนบอลหลายคนที่ณเวลานั้นน่ะพวกเขาถูกกดทับเข้ากับรั้วเหล็กจนหน้าเบี้ยวแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของรั้วกลับมีคนมากดชัตเตอร์ถ่ายรูปมันก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่ช่างภาพพวกนั้นน่ะจะถูกโกรธจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเพราะว่าในตอนนั้นมันคือนาทีชีวิตแต่พวกเขากลับมาถ่ายรูปคนเสียชีวิตถ่ายรูปคนตายถ่ายรูปแฟนบอลที่ทรมานหายใจไม่ออกและหลังจากที่รั้วพังลงมาแฟนบอลก็หลุดออกมาได้แล้วมันก็เลยทำให้ช่างภาพพวกนั้นเขาถูกทำร้ายจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเพราะด้วยความโกรธและในช่วงเวลาที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นวิ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายช่างภาพมันก็มีช่างภาพคนอื่นๆอีกที่ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้จนมันได้กลายมาเป็นหลักฐานสำคัญที่แท้จริงในเวลาต่อมาจนในที่สุดภาพที่สยดสยองที่สุดก็เริ่มปรากฏไปทั่วสนามฮิลส์โบโรมีคนบาดเจ็บสาหัสมีคนเสียชีวิตและบางคนก็เสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตาก่อนที่พื้นที่สนามฮิลส์โบโรมันจะเต็มไปด้วยซากศพผู้เสียชีวิตทุกคนถูกลากมากองไว้ที่พื้นสนามพร้อมกับคนที่บาดเจ็บสาหัสพวกเขาก็ถูกจับมาให้มานั่งอยู่ในจุดใกล้ๆกันส่วนคนที่ปลอดภัยและมีร่างกายที่แข็งแรงอยู่เขาก็ได้เริ่มวิ่งไปทั่วสนามเพื่อตามหาพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนสนิท หรือแม้แต่คนรักของเขา ส่วนแฟนบอลคนไหนที่มาคนเดียวและสามารถรอดชีวิตได้ พวกเขาก็มาทำงานร่วมกับพยาบาลและเจ้าหน้าที่ ด้วยการไปช่วยปั๊มหัวใจ ช่วยให้คนที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว สามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะพยายามช่วยกันแล้ว แต่ว่าหลายคนพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันถูกหรือผิด เพราะว่าความรู้ในการทำ CPR ของคนอังกฤษในช่วงเวลานั้นมันยังน้อยมากๆ พวกเขานั้นยังไม่รู้จักวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น บางคนที่แขนหักหรือขาหัก ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกวิธี มันมีเพียงเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเซนต์จอห์นเพียงแค่ 30 คนเท่านั้นที่สามารถทำได้อย่างถูกต้อง แฟนบอลหลายคนเขาก็พยายามมองดูแพทย์พยาบาลว่าพวกเขานั้นทำอะไรบ้าง และก็พยายามทำตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั๊มหัวใจ หรือการช่วยเหลือแบบ mouth to mouth แต่มันก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ยังคงโกรธแค้นต่อเจ้าหน้าที่ อย่างในไลน์ของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เขาได้บอกว่าเขาจำหน้าของเจ้าหน้าที่ คนที่เขาเคยพยายามร้องขอความช่วยเหลือตอนที่ยังอยู่ในคอกได้ แต่เจ้าหน้าที่ทั้ง3คนนั้นกลับยืนเฉย และก็ไม่ให้การช่วยเหลืออะไรเลย จนทำให้เพื่อนของเขานั้นต้องเสียชีวิตไป2คน และมีเขาที่รอดตายมาได้เพียงแค่คนเดียว และมันก็เป็นความบังเอิญที่เขาดันไปเจอกับหนึ่งในเจ้าหน้าที่คนที่เขาเคยร้องขอความช่วยเหลือตอนที่อยู่ในคอก และหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาสติหลุดในทันที เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาชี้หน้าใส่ แล้วก็ตะโกนว่าไอ้พวกเหี้ย กูจะฆ่าพวกมึงให้ตายเดี๋ยวนี้เลย และในส่วนของรถพยาบาล พวกเขาได้ขับมาทางช่องว่างระหว่างอัฒจันทร์ทิศเหนือกับอัฒจันทร์สปินออนคอป คือไม่ต้องงงนะครับ เพราะว่าสนามฮิลส์โบโรพวกเขาก็มีอัฒจันทร์ที่ชื่อว่าสปินออนคอปเหมือนกับที่แอนฟิลด์เลย ในช่วงเวลานั้นรถพยาบาลมันก็มีน้อยเกินกว่าที่คนได้รับบาดเจ็บ เตียงเสริม เตียงพยาบาล รวมแล้วมีแค่ 9 ตัวที่ถูกนำเอามาใช้ ซึ่งเพียงแค่ 9 ตัวเนี่ยมันไม่เพียงพออยู่แล้วครับ ทั้งคนเสียชีวิตทั้งคนที่ได้รับบาดเจ็บ แฟนบอลเขาก็เลยได้รื้อป้ายโฆษณาออกมา แล้วก็ใช้มันเป็นเปหามชั่วคราวแทน ก่อนที่จะได้ช่วยกันหามออกไปที่บริเวณด้านนอกสนาม เพื่อรอให้รถพยาบาลนั้นขับมารับตรงริมถนน แต่ว่าความวุ่นวายมันก็ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องครับ หลังจาก 13 นาทีที่เกิดเรื่อง การสื่อสารที่บกพร่องอย่างร้ายแรงของเจ้าหน้าที่ มันก็ยังคงดำเนินต่อไป ในห้องควบคุม เจ้าหน้าที่ดัคเคิลฟิลด์เขาได้ส่งข้อความเสียงไปยังสำนักงานใหญ่ เพื่อขอการสนับสนุนกำลังเสริมจากเจ้าหน้าที่ ว่ามันมีการบุกรุกจากแฟนบอลลิเวอร์พูลจนตอนนี้มันไม่สามารถควบคุมได้แล้ว ก่อนที่เขาจะได้ส่งเจ้าหน้าที่มอลเล่ลงไปในสนาม เพื่อไปทำการตรวจสอบดูว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่มอลเล่เขาก็ได้พูดผ่านวิทยุสื่อสารกลับมาว่าเรียกรถพยาบาลด่วน แต่ว่าความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นแทบจะทุกเรื่องเลย เพราะจริงๆแล้วในตอนนั้นน่ะมันมีรถพยาบาลของนครหลวงเซาท์ยอร์กเชียร์จอด standby อยู่2คันพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่4คน และพอเกมมันถูกหยุดลงในนาทีที่ 6 หรือว่าในเวลา 15:06 น.เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาได้รับข้อความเสียงจากทางวิทยุว่าให้ไปตรวจสอบบริเวณอัฒจันทร์ฝั่งลีฟวิ่งเลนหน่อย เพราะว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ที่แฟนบอลนั้นได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่เขานั้นจะได้แจ้งกลับไปว่ามันไม่มีแฟนบอลได้รับบาดเจ็บนะ รถพยาบาลของนครหลวงเซาท์ยอร์กเชียร์เขาก็เลยไม่ได้ขับมา พวกเขาก็ยังอยู่ในสถานะ standby รอต่อไป จนสถานการณ์มันควบคุมไม่ได้แล้วรถทั้งสองคันถึงได้ขับมาในช่วงเวลา 15:13 น.และ 15:17 น.ซึ่งแน่นอนว่ามันช้าเกินไปเพราะคนที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วเนี่ยคุณจะมีเวลาเพียงแค่6นาทีในการนำเขากลับมาให้ได้ และรถทั้งสองคันมาถึงช้ากว่า6นาที และถ้าหลังจาก6นาทีเราสามารถเอาพวกเขากลับมาจากความตายได้นั่นมันคือปาฏิหาริย์ และเจ้าหน้าที่ดัคเคิลฟิลด์เขาก็ได้ตัดสินใจประกาศผ่านเสียงลำโพงสาธารณะไปว่าขอหน่วยพยาบาลเพิ่มเติมและไม่ได้บอกข้อมูลอะไรที่มากไปกว่านี้มันก็เลยทำให้แฟนบอลในตอนนั้นมันถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มอีกครั้งหนึ่งกลุ่มแรกก็คือแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยครับที่เขาได้โกรธเจ้าหน้าที่เพราะว่ามันผ่านมาเกือบ15นาทีแล้วแต่เพิ่งจะมีการประกาศผ่านลำโพงว่าขอแพทย์พยาบาลเสริมส่วนอีกกลุ่มหนึ่งมันก็คือแฟนบอลของ Nottingham Forest ที่เขาได้รับรู้แค่ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นบุกลงมาป่วนในสนามทำให้เกมการแข่งขันมันต้องถูกเลื่อนออกไปและหลังจากการประกาศของเจ้าหน้าที่ดัคเคิลฟิลด์ไปไม่นานรถพยาบาลจำนวนมากก็มาถึงที่หน้าสนาม แพทย์พยาบาลเขาก็ได้วิ่งลงมาถามเจ้าหน้าที่ถึงสถานการณ์และถามว่าพวกเขานั้นต้องเข้าไปตรวจที่ประตูไหนแต่มันก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเลยที่สามารถตอบคำถามนี้ได้หรือแม้แต่การถามหาคนที่เป็นหัวหน้าการสั่งการมันก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนที่ตอบได้ว่าหัวหน้าการสั่งการไปอยู่ที่ไหนจนมันก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่พยาบาลทั้ง8คนพวกเขาต้องวิ่งวนรอบสนามเพื่อหาทางเข้าพร้อมกับหิ้วกระเป๋าหน้ากากออกซิเจนพร้อมกับเครื่องช่วยหายใจคนละ1โหลเอาไว้ช่วยเหลือผู้คนที่ยังมีชีวิตรอดในระหว่างทางส่วนคนที่เสียชีวิตลงไปแล้วตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของการเก็บศพและมันก็ใช้เวลาไม่นานครับรถพยาบาลคันแรกที่เจ้าหน้าที่ดัคเคิลฟิลด์ได้เรียกขอพวกเขาก็สามารถหาทางขับเข้าไปในสนามจนได้ซึ่งตรงนี้ครับผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่รถพยาบาลเซนต์จอห์นหรือว่ารถพยาบาลของนครหลวงเซาท์ยอร์กเชียร์นะครับอันนี้จะเป็นรถพยาบาลอีกชุดหนึ่งและหลังจากที่รถพยาบาลชุดแรกชุดเนี่ยครับเขาได้เข้ามารับผู้บาดเจ็บแล้วก็ขับออกไปบนถนนเพนนิสโตนรถพยาบาลอีกชุดหนึ่งเขาก็ได้ขับสวนมาที่ในสนามแต่ว่าเขากลับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจขวางทางเอาไว้และบอกกับรถพยาบาลชุดที่2นี้ว่าพวกคุณไม่สามารถผ่านเข้าไปได้นะเพราะว่าตอนนี้แฟนบอลกำลังต่อสู้กันอยู่เจ้าหน้าที่บนรถพยาบาลเนี่ยครับเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อนร่วมงานเพื่อสอบถามว่าจะให้ทำยังไงดีก่อนที่ปลายสายจะบอกว่า fuck the police just do your job ช่างหัวตำรวจแม่งมันแค่ทำหน้าที่ของคุณไปก็พอเขาก็เลยได้ตัดสินใจเหยียบคันเร่งบีบแตรค้างไว้และฝ่าด่านตำรวจไปจนถึงสนามฮิลส์โบโร และพอไปถึงที่สนามมันกลายเป็นความลำบากใจแต่ว่าสำหรับแฟนบอลแล้วอ่ะพวกเขาอาจจะรู้สึกโล่งใจที่รถพยาบาลนั้นมาถึงแต่ภาพที่เจ้าหน้าที่ทุกคนเห็นน่ะ ทุกคนนั้นต่างแบกคนที่บาดเจ็บแบกคนตายมาเพื่อขอความช่วยเหลือและรถคันหนึ่งมันก็สามารถเข้าไปได้ไม่เกินแค่3คนพวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสได้เลือกเลยว่าพวกเขาต้องช่วยเหลือใครก่อนเพราะว่าทันทีที่ประตูรถเปิดทุกคนก็ต่างจะเอาคนของตัวเองขึ้นไปอยู่บนรถพยาบาลให้ได้ต่อให้คนคนนั้นจะเสียชีวิตลงไปแล้วก็ตาม และในส่วนของสถานการณ์ด้านในสนาม เจ้าหน้าที่เขาได้เปิดโรงยิมเพื่อใช้เป็นห้องดับจิต และห้องพักนักเตะของสโมสรเพื่อใช้เป็นห้องปฐมพยาบาล ในส่วนของห้องดับจิตเนี่ยมันได้มีแพทย์คนหนึ่งที่ประจำอยู่ เพื่อทำการคอยควบคุม และก็เช็คให้แน่ใจว่าศพที่ถูกนำเข้ามานั้น พวกเขาได้เสียชีวิตลงแล้วจริงๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยากต่อการตรวจสอบก็ตาม ในส่วนของห้องปฐมพยาบาล มันก็จะมีแพทย์มีพยาบาลมากหน่อย เพราะว่าพวกเขานั้นต้องรีบให้การช่วยเหลือผู้คน และด้วยความที่มันต้องทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้ในหลาย ๆ ครั้ง พวกเขาไม่มีเวลาที่จะมาตรวจสอบละเอียดถึงขนาดนั้น พวกเขาก็เลยทำได้แค่วัดชีพจรเพื่อแยกระหว่างคนเป็นกับคนตาย บางคนก็เป็นแค่แฟนบอลคนธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าอยากจะช่วยเหลือ พวกเขาก็มาวัดชีพจรแบบผิดวิธี หลาย ๆ เคสก็ถูกรายงานว่าเสียชีวิตลงแล้ว จนถูกส่งเข้าไปอยู่ที่ห้องดับจิต แต่ว่าไม่นานนัก พวกเขาก็สามารถฟื้นกลับขึ้นมาได้ จนถึงที่สุดแล้วจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตมันก็ไปจบที่ 96 ราย และมีเพียง 14 รายที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล 12 จาก 14 ราย ก็ถูกเขียนรายงานว่าพวกเขาได้เสียชีวิตทันทีที่ไปถึงโรงพยาบาล ก่อนที่เคนนี่ดาวกลิชผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่ตอนนั้นเขาไม่ได้รับรู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาก็ได้เดินออกมาเพื่อขอร้องให้ทุกคนนั้นอยู่ในความสงบ และในเวลา 16 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ดักเคิลฟิลด์เขาได้ประกาศผ่านลำโพงในสนาม เพื่ออธิบายถึงเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันก็เลยทำให้แฟนบอลนอตติงแฮมฟอเรสต์พวกเขาเริ่มใจเย็นลง ก่อนที่จะได้ปรบมือเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูล และในเวลา 17 นาฬิกา ดร.สเตฟาน ป๊อปเปอร์ ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าห้ามเคลื่อนย้ายศพออกจากห้องดับจิตโดยเด็ดขาด เพราะว่าเขานั้นจำเป็นที่จะต้องถ่ายรูปผู้เสียชีวิตทุกคนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน เพื่อให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้มาตรวจสอบว่าคนของพวกเขาเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตหรือไม่ โดยที่ภาพของผู้เสียชีวิตทุกคนน่ะจะถูกแสดงขึ้นบนหน้าจอตรงห้องดับจิตชั่วคราวหรือว่าหน้าโรงยิมนั่นแหละครับ โดยที่บนหน้าจอเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปภาพแล้วก็ตัวเลขอันดับ และหลังจากที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้เห็นแล้ว เขาก็จะได้รับหมายเลขที่ตรงกับผู้เสียชีวิต และต่อมาเขาก็จะถูกนำตัวไปพูดคุยกับตำรวจและก็นักสืบ เพื่อเป็นการสอบถามรายละเอียดสำหรับการระบุตัวตน เพื่อทำให้แน่ใจว่าคนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องเขาได้รับรู้เรื่องแล้ว และจะได้ไม่เป็นการเข้าใจผิดไปเอง และหลังจากนั้นร่างกายของผู้เสียชีวิต เขาก็ถูกส่งนำไปไว้ในถุง จนถึงในเวลา 21:15 น.หรือว่าผ่านไป 6 ชั่วโมง ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าความวุ่นวายในสนามมันจะเริ่มนิ่ง แต่ว่าความวุ่นวายมันก็ได้ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลแทน คือเอาจริงๆนะสำหรับใน EP เนี่ยผมติดใจเรื่องของเจ้าหน้าที่ดักเคิลฟิลด์แค่คนเดียวเอง เพราะว่าเขาคือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดทั้งหมดเลย เขาเอออไปเองเขาคิดเองคนเดียว และเขาก็สื่อสารออกไปแบบผิดๆ โดยที่ไม่มีข้อมูลที่แท้จริง เรื่อง basic ของการทำงานกับเพื่อนร่วมงานแล้วอ่ะ มันควรจะต้องเป็นไม่รู้อย่าพูด ไม่แน่ใจให้ถาม เพราะถ้าเราพูดข้อมูลที่มันผิดออกไปอ่ะ มันจะกลายเป็น domino effect หมดเลย ทุกอย่างจะเละเทะพังไปหมด อย่างในเคสเนี่ยมันก็ไปแจ้งว่าเป็นการตีกันของแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นการบุกรุกลงสนามของแฟนบอลลิเวอร์พูล เกแฮมเคลลี่ คนจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ที่เขาได้รับข้อมูลผิดๆมา เขาก็เข้าใจว่ามันเป็นความจริง เขาก็เอาไปบอกกับสื่อ บรรดาสื่อเขาก็คิดว่ามันเป็นความจริงอีกเพราะว่ามันออกมาจากปากของคนที่น่าเชื่อถือมากๆเขาก็เลยเอาไปตีแผ่จนสุดท้ายเละเทะไปหมดเลยครับและก็ยังรวมไปถึงเหตุการณ์นอกสนามด้วยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้านนอกเขาไม่รู้ว่าด้านในเกิดอะไรขึ้นเขารู้แค่ว่ามันมีการตีกันของแฟนบอลลิเวอร์พูลมันมีการบุกรุกลงสนามของแฟนบอลลิเวอร์พูลเขาก็เลยไปกั้นถนนไม่ให้ผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาในแถวนั้นเพื่อป้องกันความอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้คนรถพยาบาลมันก็ผ่านไปผ่านมาไม่ได้แถมก็ถูกกั้นจากตำรวจอีกการช่วยเหลือมันก็ยิ่งช้าขึ้นไปอีกดังนั้นประโยคที่ว่าไม่รู้อย่าพูดไม่แน่ใจให้ถามเนี่ยใช้ได้เสมอเลยครับหลักของการทำงานเลยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับยังไงถ้าชื่นชอบนะเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องอยากจะฟังประวัติของสโมสรลิเวอร์พูลแบบละเอียดละเอียดเลยสามารถกดสมัครสมาชิกได้แล้วนะตอนนี้ผมเปิดระบบสมัครสมาชิกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากสมัครไม่เป็นไรเลยนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับยินดีที่ทุกคนเข้ามาฟังคลิปช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์เหมือนเดิมเลย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆแล้วล่ะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะสวัสดีครับ